สวัสดีค่ะพี่น้อง ตื่นเช้า บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตื่นเช้าทำมาหากินเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่เนาะ พ้อกับช่องก้อยเรืองแสนจ้า บรรยากาศริมน้ำพี่น้อง หนึ่งกำลังใจให้พี่น้องเด้อจ้า ผู้ที่ประสบภัย ผู้ที่แบบว่าอยู่แถวชายแดนเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> ก็ใจหาย เทิงสิน้ำท่วมแน่ เทิงสิแบบว่า หนีสงคราม โอ้ย น้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ได้ซอยทางมูลนิธิทางจังหวัดน่านนะคะ ผ่านพี่ไม้เมืองถนนคนเดินนะคะ แล้วก็ทางศิลปินหมอลำนะคะเนาะ ก็ซอยไปทางน้องนุ่น น้องนุ่นธิดาพร แล้วก็พี่ศรีจันทร์ ซอยไปทางด้านพี่ศรีจันทร์เนาะค่ะ ค่ะ ได้ซื้อน้ำแน่ ได้ซื้อของแบบซอยเหลือพี่น้องซี้นะพี่น้อง เห็นแล้วก็สลดใจแหม โอ้ นั่งก่อน เห็นแล้วก็สลดใจพี่น้อง เพราะว่า <coughs> บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ น้องก้อยมาซื้อเครื่องสำอางมันลดราคา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็มาซื้อพวกลิปสติกด้วย แล้วก็มาซื้อน้ำยาโกกผมพร้อม กำลังสิเดินทางไปซื้อกับข้าว ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องหลายๆ บ่อน หลายๆ หม่อง หลายๆ บ่อน มื้อวานนี่ก็ทางเอื้อยใหญ่เนาะ ทางเอื้อยใหญ่ พี่โสภาเนาะค่ะ หมอลำโสภา ก็ลูกระเบิดตกใส่ไฮ่มันพี่น้อง ตกใส่ไฮ่มัน งัวตายตัวหนึ่ง อันนี้ก็งัวตายตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็อพยพมาอยู่ทางศูนย์อพยพทางเดชแล้วว่าซั่น เพราะว่าตอนแรกก็เป็นห่วงเนาะ คนเฒ่าคนแก่พี่น้อง แล้วย้านตั๊ว ย้านแบบบ่อยากจากบ้านแหน่ แล้วก็เสียดาย ไผสิเบิ่งงัว ไผสิเบิ่งหมา ไผสิเบิ่งแนวของอยู่ในบ้านเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่อยากไปเด้ ก็เข้าใจอยู่ จนว่าอันนั้นพี่น้อง จนว่าทหารเพิ่นมากล่อมอยากให้ออกมาอยู่ที่ปลอดภัยเนาะค่ะ อยู่อุบลขนาดบ้านน้องก้อยห่างอยู่ประมาณเป็น 100 กิโลน่ะ ได้ยินเสียงระเบิด เฮ้ย ซ่างเป็นพี่น้อง เกิดมาก็หัวก็เคยเห็นนี่ เทื่อนี้ล่ะหนักแฮง ก็ได้ตั้งแต่เป็นห่วง ส่งกำลังใจหม่องละเล็กละน้อยตามกำลังทรัพย์เฮาเนาะพี่น้อง ซอยกัน แล้วก็ ส่วนไอ้แฟนอยู่ลาวน่ะ เพิ่นก็สิข้ามมาไทยอยู่ สิมาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ สิเอาข้ามมาประมาณเดือนหน้า เพราะว่าน้องสาวเพิ่นนั่นสิให้มาซอยแม่ บ้านที่น้องก้อยไป ไอ้บ้านแม่น้ำฝนแม่ฮักนี่ เพิ่นก็สิเอามาซอยเวียกซอยงานเดือนหนึ่งน้องนุ่นน่ะ ก็เลยสิเอาเป้มานำ พอได้เอาออกจากบ่อนหั้นพี่น้อง เพราะว่ามันติดหมู่ หมู่มาติดแหน่ มันหลายอย่างน่ะนะพี่น้อง แตกกันอยู่เบิดคืน กินจนฮอดตี 5 6 โมงเช้า มานั่งเล่นเสียบแบตอยู่ เปลืองไอ้ไฟ แล้วก็บางเทื่อเขามาหยิบของในร้านเฮา เฮาก็บ่ฮู้ มาหยิบของแหน่ ลักของกระจุกกระจิกหยิบไปจั่งซี้ก็เป็นกำไร เป็นทุนไปเบิดจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยสิเอาให้น้องขายอยู่พุ้น ให้ผาดี น้องดอน ขายได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่นี่ เอาของลงเท่าใด ทุนเท่าใด กำไรเท่าใด น้องก้อยบริหารเองเบิดเด้พี่น้อง น้องก้อยฮู้ว่า ทุนมันอยู่เท่านี้ แล้วทำไมทุนมันไม่เห็น แต่ของขายหมด ของลงเบิด แต่ละเดือนก็จั่งของเบิดร้าน แล้วเงินมันไปไหน เฮาก็ฮู้ ไผสิลักเล็กลักขโมยน้อย เพราะว่ายังบ่ได้ติดกล้องวงจรปิดนะ สิติดกล้องวงจรปิดนะ ซึ่งอยู่ไทยนำ อยู่ไทยด้วยนะ กล้องวงจรปิด บ่แม่นว่าสิติดแต่อยู่ลาว บัดนี้ก็กำลังเฮ็ดทาสีกำแพงบ้านพร้อมเด้ อยู่ไทยนี่ ได้ทาสีกำแพงบ้านด้วย เพราะว่ามันเก่าแล้วนะ มันเก่าแล้ว เฮามีอยู่ เฮาก็ต้องบำรุงซ่อมแซม ทาสีบ้าน มื้อนี้ถ้าแม่นฝนบ่ตกก็คือสิแล้วอยู่พี่น้อง ก็เลยว่า เออ ค่อยเฮ็ด แต่จริงๆ แล้วก็ว่าสิให้ โอ้ย โทษเด้อพี่น้อง สิให้เป้กับไอ้มาเบิ่งแล้วก็มาทาสีให้ แล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นบ่มีความรู้ในด้านนี้เนาะ เพิ่นก็เลยว่าบ่ ข้อยบ่ อันนี้เจ้าจ้างคนไปโลด ก็เลยให้พ่อแก้มบุ๋มกับแม่แก้มบุ๋มนะ แล้วก็เลยให้เพิ่นจัดการให้ ให้เพิ่นเบิ่งให้ มันก็สิให้ลูกให้หลาน สิให้แถวนั้นมาเฮ็ด เขาก็ยากเวียกเขานะพี่น้อง สู้เฮาจ้างช่างไปเลย อันนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังหลาย มื้อนี้ก็สิมาออกคลิปให้กำลังใจให้พี่น้องผู้ที่ประสบภัยเนาะ เออ ยามวิกฤตแนวนี้ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเด้พี่น้อง มีแต่อยากให้สงบในทั้งสองฝ่าย แต่ว่าฝ่ายพุ้นก็ อุ้ย ตาหน่ายอีหลีเด้พี่น้อง อันน้องก้อยเนี่ยเห็นเตรียมการตั้งแต่เดือนมีนาเด้ เออ เดือนมีนา ที่น้องก้อยไป น้องก้อยก็เห็นรถทหารแล่นวุ่นวันวุ่นวัน เขาก็บอกว่าอย่าถ่ายเด้อ อย่าถ่ายลงโซเชียลเด้อ เพราะว่าให้เป็นความลับของประเทศเฮา ให้เจ้าหน้าที่เขาทำหน้าที่ ให้ทหารทำหน้าที่ไปประจำการ แล้วก็เห็นรถแล่นอยู่เรื่อยแล้วล่ะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง อันนี้เทื่อที่สองแล้วเด้ ได้เทื่อแรกก็ช่วงที่ประจำการเฮ็ดบังเกอร์ เฮ็ดบริจาคล้อรถอีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เตรียมพร้อมนะ บัดนี้ก็เก็บกู้ระเบิดฝั่งทางเขมรตลอดเลยเด้ จนว่าได้มีการลงไม้ลงมือ โอ้ ตาหน่าย ตาหน่าย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องชาวไทยเฮา สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกหม่องทุกบ่อน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของพร้อม <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ